พี่เพิ่งกลับมาจากร้าน วันนี้มีเรื่องเล่าจะมาแชร์ ทุกคนจำได้ใช่ไหมพี่ให้พัดรวยนัด พัดของพี่กับน้องลิซ่าถูกไหมแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เจ้าของแบรนด์มาสเลิฟค่ะ นาง plan มาอังกฤษอยู่แล้ว คืออันนี้เป็นเรื่องราวบังเอิญสุดๆ เขามาอังกฤษอยู่แล้วนึกออกไหมคือเขาซื้อตั๋วก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะเกิดขึ้น แล้วการที่พี่เอาพัดให้น้องลิซ่าไปเนี่ยไอ้พัดรวยนัดของพี่เนี่ย คือหนึ่ง sold out sold out ไม่พอ ตอนนี้ยอดสั่งพัด 5,000 ชิ้น แล้วเขาก็เหมือนแบบว่าทักมาทางร้านบอกว่าเอออยากมาขอบคุณพี่ แล้วพี่เขาน่ารักมาก เขาก็มาที่ร้าน แล้วเกิดอะไรขึ้น เขาเอาของขวัญมาให้พี่ ตอนแรกพี่คิดว่าพี่จะได้พัดรวยนัด ไม่ค่ะ เพราะมัน sold out เขาเอาพัดมาให้พี่ มาดูกัน พี่ได้อันนี้ บายใจนัด อันนี้พี่ happy เขาบอกว่าอันเนี้ยคืออันที่เหลืออยู่ อันนี้บายใจนัด แต่อันนี้ ทุกคน อันนี้คืออันที่คุณลุงคุณป้าน่าจะเหนื่อย แล้วมันเกิดความผิดพลาด แล้วทางเจ้าของร้านก็รู้สึกว่า ถ้าพี่ไม่ใช้แล้วใครจะใช้ มันควรจะเป็นคำว่า เย็นนัด คือเย็นมาก แต่มันกลายเป็นคำว่า นอหนูกลายเป็นดอเด็ก ทำไงดี เราขอใหม่พี่อะไม่กล้าแปลให้เจ้าของภาษาที่มาถามเลยอะคุณเห็นเป็นคำว่าอะไรนะ พัดอันนี้ไม่มีผลิตแล้วนะคะ ขอให้มันยุติการผลิต แค่นี้